การเขียนเวกเตอร์ให้อยู่ในรูปของ u v หรือเวกเตอร์อื่นๆนะครับ ที่มันเป็นเวกเตอร์ย่อยๆนะ หัวข้อนี้มันจะอยู่ในบทที่ชื่อว่าเวกเตอร์นะครับม ห้าเทอมหนึ่งเรื่องสุดท้าย แต่ว่าบางโรงเรียนอาจจะตัด เรื่องสุดท้ายเนี่ยไปขึ้นในเทอมสอง เพราะฉะนั้นอาจจะมีคนกำลังเรียนเรื่องนี้อยู่นะครับ เดี๋ยวครูก๊อบจะมาสอนให้สั้นๆเป็นหลักการนะครับว่า ถ้าโจทย์กำหนดให้เขียนอยู่ในรูปของ u กับ v เนี่ยเราจะมีหลักการทำยังไงนะฮะ ก่อนอื่นเนี่ยน้องๆต้องรู้มาก่อนแล้วว่า ถ้าสมมุติว่าเรามีเวกเตอร์บวกกันนะครับ เวกเตอร์ตัวที่หนึ่งคือเวกเตอร์ตัวนี้อ่ะสมมุติอันนี้เป็นเวกเตอร์ A นะครับ แล้วบวกกับอีกเวกเตอร์หนึ่งเช่นเวกเตอร์ตัวนี้นะ นะฮะ เวกเตอร์มันจะเป็นลูกศรตรงๆนะ มันจะไม่มีโค้งนะฮะ สมมุติอันนี้เป็นเวกเตอร์ B นะครับเวลามันบวกกันเนี่ยผลลัพธ์ที่ได้คือตัวนี้ใช่ไหมอ่าอันนี้คือเวกเตอร์ C หลายคนนะรู้นะครับว่าลักษณะแบบนี้คือ C เท่ากับ A บวก B ใช่ไหม อ่าเราเรียก C ว่าเป็นเวกเตอร์ลัพธ์นะครับ เราจะใช้หลักการแบบนี้ในการเขียนเวกเตอร์ใดๆให้อยู่ในรูปของเวกเตอร์ย่อย อาจจะเป็น u v w นะครับ เดี๋ยวครูก๊อบมีตัวอย่างให้ดู นะถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกันนะครับ ตัวอย่างที่หนึ่งนะครับน้องๆ เขาบอกว่ากำหนดให้ A B C เนี่ยเป็นรูปสามเหลี่ยมที่มี เอ ดี แบ่ง บี ซี น้องๆก็ดูรูปไปด้วยนะ เอ ดี มันคือเส้นนี้ นะครับ แล้วมันแบ่ง แบ่งใครแบ่ง บี ซี นะครับ แบ่ง บี ซี แบ่งออกเป็นอัตราส่วนเห็นไหม เขาบอกว่า บี ดี หนึ่งส่วน นะครับ แล้วก็ ดี ซี สอง ส่วน ฉะนั้นตรงนี้มันคืออัตราส่วน หนึ่ง ต่อ สอง ถูกไหมฮะ หนึ่งต่อ สอง โอเคไหม แล้วก็บอกว่า A ไป B ตรงนี้สำคัญนะครับน้องๆ เวลาโจทย์เขาพูดว่า เอ บี นั่นแปลว่าลูกศรจะไปอยู่ที่ปลาย B นะ มันคือตัวนี้นะ เอ บี นะฮะ ลูกศรจะอยู่ด้านล่าง โอเคไหมครับ นี่คือตัว U แล้วก็ เอ ซี เนี่ยลูกศรก็จะไปอยู่ตรงปลาย C นะครับ ตรงนี้นะ อันนี้คือตัว V โอเคนะครับ เสร็จแล้วโจทย์อยากให้เราเนี่ยเขียน เอ ดี นะฮะ เอ ดี อ่ะเดี๋ยวครูก๊อบใช้อีกสีหนึ่งนะ เอ ดี คือตัวนี้ สีฟ้าฟ้านี้นะครับ เขียนให้อยู่ในรูปของ U กับ V เห็นไหม นะโจทย์เขาจะมาในลักษณะนี้นะครับ ดูหลักการให้ดีๆนะอ่ะวิธีทำนะครับ วิธีทำ โอเคนะ ก่อนอื่นนะครับ สิ่งที่โจทย์ต้องการเนี่ยเขาต้องการ A D ถูกไหมอย่าลืมเขียนหัวเวกเตอร์ด้วยนะครับ โจทย์เขาต้องการหา A กับ D สิ่งที่เราต้องทำก็คือน้องๆโฟกัสแล้วว่ามันคือเวกเตอร์สีฟ้านะครับ มันคือตัวนี้ เราต้องเขียนแจกแจงออกมานะฮะ โดยเริ่มที่จุด A นะ แล้วไปจบที่จุด D ทันไหมฮะ เราต้องเขียนแจกแจง เริ่มที่จุด A ไปจบที่จุด D แต่ให้ไปในเส้นทางอื่น เส้นทางไหนก็ได้นะครับ น้องๆจะเดินจาก A ไป B และ B ไป D ก็ได้นะฮะ หรือจะเดินจาก A ไป C แล้ว C ไป D ก็ได้ แต่อย่าเดินทับเส้นสีฟ้าเพราะมันไม่มีประโยชน์ เข้าใจไหมครับ ถ้าเดินทับเส้นสีฟ้ามันก็ได้ตัวเดิมซึ่งไม่มีคำตอบ คือหาคำตอบไม่สำเร็จ โอเคนะ เพราะฉะนั้นสมมุติว่าครูก๊อบเลือกไปทางฝั่งซ้ายนะฮะ ดังนั้น เอ ดี มันก็จะประกอบด้วยจุดอะไรบ้าง ให้น้องๆเขียนจุดนะ จุด A ไป B นะครับ มันก็คือเวกเตอร์ A B อย่าเพิ่งไปสน ยู วี นะ อย่าไปดู U กับ V ดูแค่ว่าเราต้องการเดินจาก A ไป B ดูจุดหลัก เข้าใจไหมครับ อย่าเพิ่งสนเวกเตอร์ย่อยนะ เดินจาก A ไป B แล้วตามด้วยเดินจาก B ไป D ถูกไหมนะฮะ ก็คือเดินทางนี้แล้วก็ทางนี้ เข้าใจไหมครับ มันคือการเดินแบบนี้แล้วก็แบบนี้น้องๆก็จะได้เวกเตอร์ เอ ดี ถูกไหมเหมือนรูปที่ครูก๊อบวาดให้ดูคล้ายๆตอนแรกไหมครับว่าเวกเตอร์ที่หนึ่งเวกเตอร์ที่สองต่อกันผลลัพธ์คือตัวนี้ ถูกไหมฮะ เออให้เราวาดเวกเตอร์ลักษณะนี้ก่อนเข้าใจไหม A ไป B บวกกับ B ไป D นี่คือขั้นที่หนึ่งนะครับ ต่อมาในขั้นที่สองนะครับ ให้น้องๆแปลง เอ บี ให้อยู่ในรูปที่โจทย์ต้องการให้ได้นะ อย่างข้อนี้ A ไป B เนี่ยนะครับ มันก็คือเวกเตอร์ U นั่นเอง เห็นไหม มันคือเวกเตอร์ U พอดีเลย ฉะนั้นเราก็จะเปลี่ยน A B ให้เป็นเวกเตอร์ U ได้เป็นหนึ่งตัวแล้วนะ ตัวนี้ก็เรียบร้อยไม่ต้องใช้แล้วนะครับ ต่อมาเวกเตอร์ บี ดี เนี่ยมันยังเขียนไม่ได้นะ บี ดี เนี่ยมันคือเท่าไหร่ฮะ มันคือเศษหนึ่งส่วนสามของ บี ซี ป่ะ ถูกไหมฮะ บี ซี เราคือสามส่วนใช่ไหม แต่ บี ดี เนี่ยมันคือหนึ่งส่วนสามของ บี ซี ทันไหมฮะ นะครับ บี ดี เราคือหนึ่งส่วนสามของ บี ซี อ่ะ ตรงนี้ครูก๊อบทำอะไร ครูก๊อบเปลี่ยน บี ดี มาเป็น บี ซี นะครับ โดยที่ดูสัดส่วน ครูก๊อบเรียกตรงนี้ว่าเป็นการขยายให้เต็มรูปนะฮะ ขยายให้เต็มรูป เนื่องจากว่าของเดิมเนี่ยนะฮะ ของเดิมเนี่ยมันคือ บี ดี มันคือแค่นี้ ครูก๊อบจะเขียนตัวนี้ให้อยู่ในรูปของเวกเตอร์ที่เต็มในด้านนั้นๆ เห็นป่ะ เพราะฉะนั้น บี ดี เนี่ยมันก็คือเศษหนึ่งส่วนสามของ บี ซี ถูกไหม อันนี้คือ บี ซี ทันไหมฮะ ก็เลยเปลี่ยนจาก บี ดี ไปเป็นเศษหนึ่งส่วนสาม บี ซี นะ ต่อมาครับนะฮะขั้นต่อมาครับ เราจะต้องเปลี่ยน บี ซี นะเปลี่ยน บี ซี ให้อยู่ในรูปของ U กับ V ให้ได้นะครับ น้องๆก็มาดูนะฮะ บี ซี มันคือตัวนี้ถูกไหมอ่าอันนี้คือ บี ซี ถูกไหมครับ เราอย่าไปสนใจไอ้เจ้า U ตอนนั้นนะ ตัวนี้ตัวแรกเนี่ยเราทำเสร็จไปแล้วเราไม่ต้องไปมองหรอก เรามองแค่ บี ซี บี ซี ของเราเนี่ยมองกลับไปที่รูปมันคือการเริ่มจาก B แล้วไปจบที่ C อีกครั้งหนึ่งเข้าใจไหมฮะ เริ่มจาก B แล้วไปจบที่ C ดังนั้นมันก็จะเป็น บี เอ นะฮะ แล้วก็บวกกับ เอ ซี ถูกไหมอ่า บี ซี ของเราเท่ากับ บี เอ บวกกับ เอ ซี นะครับครูก๊อบก็เอามาเขียนว่ามันคือ บี เอ บวกกับ เอ ซี ทันไหมครับ นะฮะ เขียนให้มันเป็น step อย่างนี้นะ สุดท้ายนะครับ น้องๆค่อยเปลี่ยน บี เอ เนี่ยให้เป็นอะไรครับ บี เอ เนี่ยมันก็คือเนี่ยจาก B ไป A เนี่ยมันตรงข้ามกับ U เห็นไหมเทียบกัน มันก็คือลบของ U นั่นเอง ค่อยมาเปลี่ยนตรงนี้เข้าใจไหมฉะนั้น บี เอ ของเราคือลบ U นะครับ ส่วน เอ ซี ของเราเนี่ยมันเหมือนกับ V พอดีเลย ทันไหมบรรทัดนี้น้องๆจะเห็นว่าทุกอย่างถูกเปลี่ยนเป็น U เป็น V หมดแล้ว ยากไหมครับ ถ้ายากลองทวนดูอีกรอบหนึ่งนะนะฮะที่เหลือเราก็กระจายหนึ่งส่วนสามเข้าไปนะครับในวงเล็บแล้วก็ดูเครื่องหมายด้วยนะอ่ากระจายเข้าไปในวงเล็บมันก็จะเป็นหนึ่งส่วนสาม u หนึ่งส่วนสาม v ตรงไหนที่เป็นเวกเตอร์เดียวกันก็หักลบกันได้หนึ่งลบหนึ่งส่วนสามก็จะเหลือสองส่วนสาม u แล้วก็บวกกับหนึ่งส่วนสาม v เพียงเท่านี้เราก็จะได้เวกเตอร์ที่อยู่ในรูปของ uv แล้วเห็นไหมครับนะฮะจับหลักได้ไหมหลักสำคัญคืออะไรนะเราดูเสร็จแล้วเราต้องบอกได้นะว่าหลักการที่สำคัญอยู่ตรงไหนนะฮะหลักการที่สำคัญคือไอตอนขั้นแรกนะครับน้องๆจะต้องอระบุทิศทางว่าเราจะเดินจากไหนไปไหนใช่ไหมอย่างเช่นเราจะเดินจาก A ไปหา D นะครับเราก็ต้องวางเส้นทางให้มันเดินอ้อมนะเดินไปทาง B แล้วไป D ก็ได้หรือถ้าใครแบบไม่อยากทำแบบครูก๊อบอยากจะเดินจาก A ไป C และ C ไป D แล้วก็ไปแปลงอีกทีหนึ่งก็ทำได้เหมือนกันนะฮะ พอเข้าใจไหมอ่ะทบทวนอีกทีหนึ่งนะครับเวลาโจทย์อยากจะให้เราเนี่ยเขียนนะฮะเวกเตอร์ นะฮะเขียนเวกเตอร์ให้อยู่ในรูปของ u v ให้เรากำหนดจุดเริ่มต้นจุดสุดท้ายนะครับขั้นที่หนึ่งนะกำหนดนะครูก๊อบเขียนให้ก็ได้นะ หลักการนะครับ หลักการมันจะมันจะมีหลักให้ยึดแหละมันไม่ได้มั่วนะฮะ หนึ่งก็คือกำหนด นะครับ กำหนดจุดเริ่ม จุดเริ่มแล้วก็จุดที่จบนะครับว่าจะเดินจากไหนไปไหนสังเกตว่ากำหนดเป็นจุดโดยโดยไม่สนใจเวกเตอร์นะฮะโดย ไม่สนใจ u v ที่เขาให้มาอย่าเพิ่งไปดู นะครับต่อมาข้อสองกำหนดนะฮะ กำหนดเส้นทางอ้อมไป นะฮะ อ้อมเป็นจุดนะครับอ้อมตามจุด ทันไหมฮะ อ้อมตามจุดจากเริ่มไปจบเหมือนกันมันจะได้เวกเตอร์ในรูปอื่นนะครับแล้วก็หลักการในข้อที่สามก็คือให้น้องๆเนี่ยพยายามนะครับพยายามเปลี่ยน นะครับเปลี่ยนเส้นทาง เส้นทางใดๆที่เราตั้งขึ้นเนี่ยนะครับเปลี่ยนเส้นทางนะครับให้เป็น u v ตามโจทย์ ทีนี้ไอตอนที่เราจะต้องเปลี่ยนเส้นทางตัวนี้มันจะอาจจะซับซ้อนมันอาจจะต้องมีการหานะครับหาเวกเตอร์ย่อยอีกทีนึงเหมือนเป็นโจทย์ซ้อนโจทย์เข้าใจปะ อย่างข้อนี้เนี่ยครูก๊อบต้องการหาหนึ่งส่วนสาม บี ซี ใช่ไหมครูก๊อบก็ต้องหา บี ซี ด้วยหลักการเดียวกันคือกำหนดจุดเดินจาก B ไป A ไป C อีกครั้งหนึ่ง เข้าใจไหมครับก็จะทำได้ตามขั้นตอนประมาณนี้ นะฮะ นี่ก็คือโจทย์ ตัวอย่างนะครับครูก๊อบเอามาอธิบายให้ฟังไม่รู้ว่าจะได้ประโยชน์มากน้อยเพียงใดแต่ว่าเห็นว่าหลายๆคนเนี่ยติดอยู่ตรงนี้มากนะว่าเออเขาให้เขียนอยู่ในรูป ยู วี เนี่ยนะแล้วมันเป็นตอนต้นๆของเรื่องเวกเตอร์เพราะพอหลายคนไม่เข้าใจก็ทิ้งเรื่องนี้เลยเสียดายเหมือนกันลองพยายามอีกรอบหนึ่งดีไหมฮะสงสัยตรงไหนก็คอมเมนต์ถามครูก๊อบเข้ามาได้นะครูก๊อบจะดูให้ โอเคไหมฮะอันนี้เป็น โจทย์ตัวอย่างสั้นๆที่ครูก๊อบเอามาอธิบายให้ฟังว่าวิธีการเขียน ยู วี มันมีหลักการอยู่นะครับ ลงจุดนะแล้วกำหนดทางอ้อมแล้วก็ขยายให้เต็มรูปมันก็จะได้ ยู วี ทำอย่างนี้ได้ทุกข้อเลย นะถ้าน้องๆเข้าใจเนี่ยทำได้ทุกข้อเลยนะครับโอเคนะก็ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับแล้วก็ขอให้เรียนเก่งๆกันทุกคนเอาใจช่วยนะครับ เจอกัน อี พี หน้าคลิปหน้าไม่รู้จะมีอะไรมาให้ดูนะครับกดติดตามไว้นะสวัสดีครับ